ไอ้คาบุโตะเดี๋ยวมึงเจอนารูแปะ
Shadow Clone Jutsu Rasengan!
มาแล้วไซอินอัพตันมาแล้ววุ้มอุ้ยนี่ไงไอ้ยักษ์คาบุโตะกระโบสกระบาโบกระเบ ขี้กระจายอันนี้ถือว่ายังสู้ไหวอยู่แต่ถ้าเจอกับกายหงิดล่ะอันนั้นนะเขาคืออิทกิตัวจริงผมพูดเลยอันนั้นอ่ะ 100M กายหงิดแต่ของผมเนี่ย M150 อุ้ยต่อยอุ้ยโอ้
เกียร์
สวัสดียังเป็นทางการกับเรื่องของ Anime Paradox map ใหม่ล่าสัตว์ตอนนี้ที่ผมก่อนหน้านี้ผมได้เป็นเรื่องของเล่น map Anime Universal นะครับผมนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยใช่นี่เหรอไอ้สัส แต่ผลตอบรับไม่ค่อยดีแต่คือนี้เป็นเรื่องของ map ใหม่ล่าสัตว์ที่เพิ่งจะเปิดวันนี้เลยนะครับสดๆร้อนๆแล้วพี่ชายผมเนี่ยที่เขาได้ทำการฟาร์ม Universal Studio City ให้ผมบอกว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยแล้ว map มันเล่นยากมากโคตรจะท้าทายมันไม่เหมือน map อื่นตรงที่แม่งเล่นยากมากๆเล่นยากจัดๆครับผมนะโอเคก่อนหน้านี้ผมบอกก่อนว่าผมได้ทำการใช้เป็นเรื่องของเพชรฟรีสุ่มได้เป็นเจ้าซาเฮอินได้มาเป็นทีเรียบร้อยแล้วแบบทีเดียวเลยนะมันแจกมาถึง 1,000 เพชรแต่ว่ารอบนี้ผมจะมาทำการแจกเป็นเรื่องของโค้ดกันนี่โค้ดก็ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการก๊อปไว้ด้านล่าง description นี้ประมาณ 10,000 เพชรนะได้ฟรี e-sport เลยนะครับผมนะซึ่งใครได้ไปเนี่ยก็มันได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่ว่าใครได้ไปนะครับผมโอเคทำการใส่เลยสติ๊กบักตะโอ้ต้องเลเวล5ถึงจะได้นะครับผมวันนี้บอกก่อนว่า unit ที่ผมมีเนี่ยผมเปิดได้นะครับผมนะคือเนโจนะครับผมเนจุผมได้เนจุมากับซาเฮอินมาหนึ่งแต่ผมยังไม่มีเป็นเรื่องของตัววางที่มันเป็นตัวเงินเลยผมก็เลยแบบอยากจะได้เพชรเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับผมนะแต่ก่อนจะไปเริ่มกันนะผมนะมาทำการนี่เลยแมมหมอช็อปนั่นเองเขามีเป็นเรื่องของไก่ตันต่างๆนานาขายมาที่สินค้าข้างบนนี้นะครับผมนะมีทั้ง Blue Lock eFootball FC Mobile ด้วยแล้วก็มีเรื่องของ Blox Fruits ผมแนะนำว่ามาที่นี่เลยครับผมนะเรื่องของสุ่ม Robux สุ่ม Robux เนี่ยเขาจะมีหลายแบบตั้งแต่5บาทมีโอกาสได้ตั้งแต่100โลขึ้นไปนะครับผมโอกาสเปอร์เซ็นต์เขาจะบอกละเอียดเลยนะก็คือโอกาสที่จะได้แค่ 2.5% นี่มันน้อยมากครับผมนะแต่ผมแนะนำว่าให้สุ่มก็ซื้อไปเลยเนี่ย390ไม่แพง ซื้อเลย390ได้800โลนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการลองสุ่มสัก10แล้วกันนะครับผม50บาทดูซิว่าจะได้หรือเปล่าครับผมนะสกิปเปาะเข้ามาโอเค ซีดเข้ามาครับผมอุ้ยมา1ครับผมได้ไปเรื่องของกิโลครับผมนะทั้งหมด50บาทนั่นเองนะครับที่เสียไปมาดูกันนะครับผมนะว่าได้กี่โลคุ้มบ่ไม่รู้เนี่ยนะครับนี่ดีมโค้ดไปยัดไปตรงเข้าไปสกิปแบเข้ามาโอ้โห ได้97บาทนะครับผม100 Robux เองเหรอเนี่ยอันเนี้ย ผมมี2,000เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูก่อนนะผมมี2,500 Robux ผมกดไปแท็กเข้าไปโบเข้ามา ปึ๊บเอ้ยได้ของขวัญด้วย97อ๋อแล้วก็สามารถแลกเป็น Robux ได้นี่ไง convert เป็น Robux 244เฮ้ย50บาทได้244โลคุ้มวะคุ้ม ปกติ200บาทได้500โลโอ้โหถ้าเติมอันนี้200บาทได้ตั้ง500นะก็คือคุ้มอันนี้เหมือนจะนี้คุ้มกว่าวะหรือพอๆกันวะลองแล้วแต่ดุลพินิจของน้องๆที่คิดดูเอาละกันนะครับผม <laughs> ไปอีก50ลองเดี๋ยวลองสุ่มอีก50สิว่าจะว่าได้ปะวัยรุ่น สินค้าแล้วก็มาที่ Roblox แล้วก็อีก50วัยรุ่นครับผมซิกเปาะอู้เกือบ250สุ่มสัก20ไปเลยจบไป100เบ้งเข้าไป ปุ๊บ ไอสัตว์หน้าชาอย่างนี้ให้เรียกหน้าชา แล้วกูเป็นพวกที่แบบว่า ยอมแพ้ไม่ได้ด้วยไงกูเป็นพวกอย่างนั้นด้วยไงไอเวนอีก10ครับผมยังไม่ได้ มี150เป็นอีดออีก10ครับผมซีแป้เข้ามาครับผมอีก10ครับผม จบไปเวน <laughs> ทำการเอามาใส่ที่ redeem ครับผมไอ้เหี้ย เท่าไหร่วะเนี่ย250ขี้กูพุ่งเลยไอเวนครับผมนะซิกเด็กปุ๊บ เฮ้ย เฮีย800 Robux นิ่มอยู่อันนี้ถือว่าคุ้มนะสำหรับผมนะน้องๆคิดว่าคุ้มไหม น้องๆคิดว่าคุ้มไหม800โลเฮ้ย3,600โลไอ้เชี่ยได้อยู่นะผู้ชมโอเคอยู่ครับผมนะถือว่าเอามากดเล่นได้ <laughs> นะเอามาเล่นสเก็ตลีอย่างนี้ได้โอเคมาดูที่ part ต้องใช้อะไรบ้าง 4,999 Robux ไอสัตว์มึงกะฆ่ากูเหรอวะไอเวนครับผมนะแล้วก็ store ครับผมมาครับโอเคอุ้ยมีไงโอ้ได้บูมี่ skin ด้วยอ่ะโอ้399โลเอาไหนๆก็ไหนๆละเอาซะก่อนหนึ่งที <laughs> ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับผมนะ โซโล่โคเตเข้าไปตรงเข้ามาเรียบร้อยครับผมนะได้ gem 1,000เอาไปลองกดมารอบนี้เป็น banner ของใครอยู่อู้โบลี่เป็นโบลูอู้ยเฮียกับเรื่องของไอ้เจ้ายักษ์ซักโคจาก Solo Leveling ครับผมนะกับเมริโอดัสครับผมนะโอเค3 2 1 สกิงปังโตเข้ามาครับผมซิกเข้ามาอุ้ยได้เนโจมาเนจุมาซันจุมาคุเรนครับผมนะวิกิโตเพสโตคูลินครับผมและหมดครับผมนะอุ้ยได้ speed card มาโอเคอยู่สบายใจอยู่เบ้งเข้ามาอู้เจโนสครับผมนะจูกูนอสครับผมได้กูนอสมาครับผมซิงกิบอลวูฟมาโลกุครับผมนะซาสเก้ครับผมและหมดครับผมนะโอ้1,000แม่งหมดเลยชิบหายโอเคเดี๋ยวไปทำการเลเวล5แล้วมาใส่โค้ดให้ดูครับผมนะไปทำการฟาร์มก่อนด่านแรกอู้เป็นหมู่บ้านโคโนฮะมารุครับผมนะหมู่บ้านโคโนฮะ เฮ้ยชอบนารูโตะผมโคตรชอบแล้วเจอคาบูโตะก่อนเลยครับผมมาถึงแม่งเจอบอสยักษ์เวยเวนครับผมนะไอ้คาบูโตะเดี๋ยวมึงเจอนารูแปะ <laughs>
Shadow Clone Jutsu! Rasengan!
มีการใช้ AI โชว์ด้วยนะครับผมในงานใส่ครับผมนะขออภัยในคำหยาบด้วยครับท่านผู้ชมก็ขอคนละไลค์คันนี้ขอคนละไลค์ก่อนเลยมาครับผมแล้วเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยวัยรุ่นเฮ้ย map โคตรเท่เลยว่ะทำไมเป็นอย่างงี้วะวัยรุ่นซาเฮอินอย่างนี้หรอโอ้ คิว cancel speed card ต้องสร้างก่อนไหมเอาสร้างก่อนได้800เริ่มต้นต้องต่อไปก็เจนอสวางก่อนเลยเฮ้ยแล้ววางตรงไหนอะวัยรุ่นดูดิ เฮ้ยครั้งแรกของผมเลยเนี่ย เอาเจนอสวางตรงไหนดีอ่ะเดี๋ยวลองรอดูปุ๊บ อ๋อเนี่ย warp อยู่ตรงนี้ speed card อยู่นี่ทำไงวะน่ะ อ๋อนี่ไงมันมาละ เฮ้ยมันมาจากทางนี้เอาเจนอสวางนี่ก่อน โอ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอเฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยแบบใหม่เหรอ เอาเจนอสวางดักนี้เว้ย อัพ speed card กันเลยอัพเกรดตรงๆโอเค1,800ครับผมนะ ต้องเอาตัวอื่น unit มายิงใกล้ๆอย่างนี้ด้วยวะ อย่างนี้ไซอินก็โหดดีวะโอ้โหเจนอสวิ่งเข้าไปต่อยดูดิบบอ๋อมันเข้ามาต่อยเจนอสด้วยเชี่ยโคตรเจ๋งเลยนะท่านผู้ชม speed card วางเพิ่มได้ปะอุ้ยวางเพิ่มได้ อุ้ยวางได้3ตัว speed card เอาอย่างนี้กูอัปเกรดเลยไปรุ่นทีกดตัวทีอัปเกรด speed card มาวางใกล้ๆเจนอสครับผมอ๋อนี่มันวงด้วยเห็นปะ มันต่อย speed card กูเหรอไอเวนเอ้ยไอ้นี่เข้าท่าว่ะผมชอบว่ะท่านผู้ชม โอเคผมอัพ speed card max ละอัพ speed card อีกเอาให้เต็มเอาให้เต็มทุกอัน นี่เต็มหมดแล้ว speed card กูเต็มหมดแล้วเอามา เฮ้ยทางนี้มีอีกซาเฮอินมาก่อนเจน้อยอีกตัวนึงเจน้อยอีกตัวนึงหูต้องเอาเจน้อยมาวางก่อน เฮ้ยเข้าท่าว่ะ เฮ้ยโคตรเจ๋งเลยแม่งต่อย speed card กูไอเวน เฮ้ยโคตรดีเลยท่านผู้ชมผมชอบว่ะ ผมชอบอ่ะลองดู ท่านผู้ชม ไปครับดูครับมันมาละโอ้โหนินจาหมู่บ้านโคโนฮะมาครับผมนะ ปุบเจนอสแม่งโดนลุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย speed card โดนต่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย speed card โดนต่อยอย่างนี้ต้องเอาพระแม่ซาแฮอินมาวางลังกี้มึงมาพระแม่มาแล้วอุ้ยอัพเจนอสก่อนตุ่ม ปุ้งมี skill บอกว่าถ้าอัพแล้ว skill ขึ้นอย่างเงี้ย อัพอุ้ยเจนอสกูเต็มแล้วอ่ะ อุ้ยเจนอสใช้พลังไฟไลเกสครับผมเห็นไหม โอ้โหโคตรเท่บุ้ม บุ้มบุ้มโอ้โหเจนอสตอนนี้เฮ้ยเดือดว่ะแม่งดีว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยแบบนี้ผมชอบมากเลยอ่ะผมบอกเลยว่าให้แบบน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกีเลยว่าเคยมีใครทำไหมวะตอนเนี้ยไซอิน up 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 โอ้ย3,000เฮ้ยต้องเอาไซอินมาดักนี้หนึ่งโอ้โห เอาว่ะฟันดิไซอินไซอินนี้อัพตันเป็นไงดูท่าก่อนไซอินอัพตันเป็นไงครับวัยรุ่น รอดูครับผม โอ้โหโคตรเดือดเลยท่านผู้ชมผมชอบมากเลยว่ะ ปุ๊บมาแล้วไซอินอัพตันมาแล้วบุ้ม บุ้มบุ้มอ๋อแล้วดาบไฟกูไปไหนหมดอ่ะบุ้มโอ้ยเอาเจนอสออกดีกว่าวะเพราะว่าเจนอสเห็นท่าแล้วเห็นท่าแล้วไม่ค่อยดีแล้วโอเคขายทิ้ง เอาไซอินดีกว่ามันเท่ดีครับผมนะไซอินวางสองอุ้ยไซอินได้แค่2ตัว เฮ้ยพอวะ งั้นเจนอตต้องวางวะ ต้องเอาเจนอตวางไม่ได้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 ห้าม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  โอ้มี manage unit อย่างนี้ด้วยเออเข้าท่าว่ะอัปเกรดตรงนี้ได้เลยอ๋อ งั้นอัปเกรดไซอินให้เต็มเลยอันเนี้ยนะครับผมนะเอาเจนอตวางตัวตรงนี้ เออวางไปให้เยอะๆไปงั้นครับผมนะเออ speed card ก็วางครบครับผมนะเจนอตวางได้ไหมวางได้อีกอัพอีก ครบแล้วเอาให้ครบอุ้ยมาแล้วอ่ะคาบุโตะมาแล้วท่านผู้ชม อุ้ยนี่ไงไอ้ยักษ์คาบุโตะโอ้โหมาเว้ยคาบุโตะ2เลือด 2,000 เรียบร้อยไม่รอดครับผมนะโบกโบกโบกโดนเจนอตกูลุมปอกปากปอกปากปอกปอกปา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 ก เฮ้ยคาบุโตะเจนอตลุมกระทืบปกปากโอ้โหไซอินยังไม่ถึงขนาดไม่ถึงมือไซอินนะถ้าถึงมือไซอินนะไอ้คาบุโตะมึงไม่รอดไอ้เวนครับผมนะ เวล2ละโอเคของผมก็เวล2เหมือนกันอะเดี๋ยวไป next stage เลยแล้วเดี๋ยวก็ เวล5ไปใส่โค้ดกันครับผมนะมาเริ่มกันครับ อุ้ยมาแล้วกิโลโบครับผมท่านผู้ชมกิโลโบมาตรงไหนวะโอ้นี่ไงกิโลโบมาโอ้โหโดนไซอินแป๊บเดียวหายไซอิน damage โหดจริงผมบอกเลย ไซอินอ่ะนี่ขนาดเจโน่ตัวเดียวเจนอสตัวเดียวนะไซอินกูไม่เดินมาวะ เฮ้ยไซอินกูไม่เดินไป เออกดดิกดเอาให้ถึงไซอินไม่ถึงกูขายเลย กูอัพไซอินตัวนี้เลยเอาเดี๋ยวบุบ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 มาบุ้ม บุ้มบุ้มบุ้ม <laughs> damage 300ครับผมนะแป๊บเดียวขี้กระจายครับผมวันนี้โหดมากครับผมนะเออไปด้านต่อไปครับผมนะ อ๋อตรงนี้มันสามารถดูได้ว่าท่านผู้ชมว่าแบบว่า Unit Detail เนี่ยมันบวกเป็นเรื่องของ Passive มันมีอะไรนะครับผมนะคือ Passive ก็คือความไวแสงนี่โคตรสุดยอดครับผมนะเออเมื่อ wave เริ่มเมื่อไหร่เนี่ยจะบวกไปเรื่องของเกรนเนี่ย 25% นี่เกรนคืออะไรไม่แน่ใจนะแล้วก็ damage 30ครับผมนะเออแล้วก็ CBR นี่ cooldown หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เออ 20% เนาะ buff บอกอันนี้เป็น buff ของเขาเหรอ buff ของซาเฮอินเนาะ โคตรเท่เลย เออโทยุโยโอ้โหไอตัวนี้ตัวเป่าขุยวะท่านผู้ชมไอตัวเป่าขุยสคุยลัมบาร์นี่วะเฮ้ยตัวเป่าขุยคุยลัมบาร์ซาเฮอินมาแล้วซาเฮอินวิ่งมายังหวะนี้ฟันตรงสกิลแบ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 งสกิลโบสกิลบังสกิลแบงสกิลบีสกิลโบสกิลบาโบกิลเบ ขี้กระจายครับผมนะอันนี้ คิมิมาโร่วะ เฮ้ยมันมีสามทางไหวอะวะ เฮ้ยลืมเห็นว่ามี4ทางไอ้บ้าเอ้ย โซคันกับอูกันครับผมนะอันนี้2ตัวครับผมนะไหวว่าอูไซอินอยู่ไกลด้วยชิบหายละเฮ้ยแต่ลุมไหวอยู่ลุมไหวอยู่เออเกาเกาดิเกาดิเกาดิเออลุมดิลุมดิเจ๊ เจ๊นะลุมไหวอยู่เว้ยไหวอยู่เว้ยเอ้ยเอ้ยเอาดิลุมดิลุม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 นารุโตะนารุโตะเออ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 เอาดิกูต้องเจออิฮจิเว้ย กูต้องเจออิฮจิเว้ยท่านผู้ชม เอออันนี้ถือว่ายังสู้ไหวอยู่แต่ถ้าเจอกับกายหงิดล่ะอันนั้นนะเขาคืออิฮจิตัวจริงผมพูดเลยปะทะกายหงิดกับผมนะมาเจอกันหน่อยมีเปล่าวะเนี่ยแบบเนี้ย มาแล้วคิมิมาโร่ตัวจริงนี่หว่าเนี่ยวัยรุ่น คิมิมาโร่เจอปะทะซาแฮอินหูเลือด 6,000 อ่ะวัยรุ่นถ้าเจออิเฮจิเจอเท่ากับกูเจอไกหงิดนะกูเจอ 100M นะ อันนั้นอ่ะ 100M ไกหงิดแต่ของผมเนี่ย M150 <laughs> ไม่มีปัญญาซื้อไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้งามไส้ครับผมอุ้ยชนะครับผมนะไปเด้วัยรุ่นโอ้โหต่อไปคืออะไรวะ มาแล้วโอจิมารุครับผมท่านผู้ชมโอ้ย ไหวปะวะโอ้โหไอเหลี่ยมโอจิมารุเหลี่ยมตอสคอลีครับผมนี้โอ้โหโอ้โหเหลี่ยมหมอเหลี่ยมหมอมีเจน้อยกับซาแฮซาแฮเฮ้ยซาแฮเป็นไรเฮ้ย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 ซาแฮเป็นไร ซาแฮกูรั่วเฮ้ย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 ซาแฮกูเฮ้ย ซาแฮอินกูรั่วจัด ชักกระตุกไอ้เหี้ยล่อดิล่อดิโอโรชิเหรอโอโรจิเหรอมูสกีอ่ะเอ๊ะนายแหก เฮ้ยโคตรดีเลยอ่ะผมโคตรชอบเลยอ่ะจริง เจ๋งจัดอ่ะโอ้โหกับล็อบบี้เลยไปรุ่นหนูยังไม่5เลยอ่ะไป stage 2กันดีกว่าไปรุ่นไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันว่าได้อะไรไปอ่ะได้3ทีดูซิจะได้ตัวอะไรตอนนี้เป็น บอร์ดมันเป็นในนี่โบรุอยู่มาโบรุก็มา3 2 1 สกิกบ็อกเข้าไป ปุ้งเข้ามาครับโบรุมาไหมโบรุมาไหมโบรุมาไหมโบรุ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 ยากอยู่นะท่านผู้ชมไอตอนแรกได้ซาแฮมาแบบโคตรฟุกเลยท่านผู้ชมปุ้งเข้ามาโบรุมา บงเข้ามาบงเข้ามาอุ้ยดีเจนว้ายเฮ้ยโจโจ้ครับผมนะดีบีบีบีดีโอบรันโดท่านผู้ชมเมื่อกี้ได้มา เฮ้ยยอดจัดเร็วไปหน่อยท่านผู้ชมโจโจ้กับดีโอบรันโดกับว้ายทันจิโร่ legendary โคตรเต้เลยท่านผู้ชมเอาจริง unit มีตัวอะไรบ้างเมื่อกี้ที่ได้มาครับผมเป็นเรื่องของแวมไพร์โจโจ้ดีโอบรันโดแล้วคุณพ่อบราดักครับผมนะกับเนจูกับทันจิล่านั่นเองนะครับอุ้ยได้ทันจิล่ามาท่านผู้ชมอุ้ยปานวาลีสกีลัมบาร์อะแต่ว่ามัน damage มากกว่าเจโน่อีกนะท่านผู้ชมเพราะเจโน่มันเป็นแค่ม่วงมันเป็นแค่ epic แต่นี้ระดับ legendary ระดับตำนานครับผมเอาเป็นเรื่องของเจโน่ครับผมนะที่ damage 58 เอาออกแล้วกันนะครับแล้วก็มาคัดสรรเลือกกันว่าเอาดีโอบรันโดดีกว่า 0.5 ว่ะดีโอบรันโดเอาดีโอบรันโดมาเล่นดีกว่าเอ้ยโห ว้ามาเว้ยท่านผู้ชมเว้ย บวกเว้ยเริ่มเลยเริ่มเลยไม่ต้องพูดทำเพลงเว้ยเสียเวลาเว้ย อุ้ยอันแรกจบแล้วแต่ไม่มีอิฮาจิเว้ยเท่ากับผมไม่ได้เจอครับผมนะไม่ได้เจอกับกายหงิดครับผมเกือบเลยโอ้ถ้ามีอิฮาจิมาเจอกันแล้วอ่ะนี่ มาแล้วครับผมโอ้รอบนี้มันอยู่ดาวนาแม็กเชี่ยดาวนาแม็กอะเดี๋ยวบันโด damage 100ว่ะเอาดิวิหนึ่งวิต่อยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยโคตรเท่เลยโอ้ อุ้ยเอาดิท่านผู้ชม ดิโอบันโดมาว่ะเอาบอลเกตไปเลยไปรุ่นอู้ อุ้ยโดนเพื่อนกูโดนดาวนาแม็กกูอุ้ยบุดาบุดาอุ้ยบุดาบุดาเว้ยบุดาบุดาเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อยดิโอบันโดแม่งโหดจัดว่ะอุ้ยแต่แม่งต้องมีตัวฮิวด้วยนี่หว่าแต่ว่ามันต้องมีตัวฮิวเว้ยท่านผู้ชมไม่งั้นเลือดอ๋อเลือดมันค่อยๆเพิ่มทีละ wave ทีละ wave โอเคโอเคโอเค เอ้าดิโอบันโดมาอีกหนึ่งครับผมนะ โอ้โหต้องมีนี่วะเนี่ยต้องมี skill The World The World ครับผมนะต้องมีด้วยเอาจริงไม่มีไม่ได้ด้วยกูไม่ยอมด้วยต้องมีสวานลูด้วยเฮียอุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยมาแล้วไฟมาแล้ว The World The World มาแล้ว The World มาแล้วอุ้ย The World มาช่วยต่อย The World มาช่วยต่อยเฮ้ยอุ้ย The World มาช่วยต่อยโคตรเต้เลย เฮ้ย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 สวานลูอุ้ยกูจะแตกสวานลูจะแตกเจียกันกันไม่ฟังกันไม่ฟังไอ้เฮียเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะ เฮ้ยจะแตกจะแตกไอ้เฮียมาเร็วเคมเร็วเฮ้ยวัยรุ่นใจเย็นไอ้เฮียมาเร็วเกิน ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อนอุ้ยโอบันโดดักไว้ก่อนอุ้ยสายแฮสายแฮสายแฮดักไอ้เหี้ยเดี๋ยวบันโดเดี๋ยวบันโดอัปเกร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 ดเอาตัวอัปเกรดไป อุ้ยแม่งยากขึ้นนี่หว่าไอ้เหี้ยมาถึงรอบแรกกูก็จะแตกเลยอะ <laughs> เฮ้ยบูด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 โอ้ลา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 บูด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  ลิ้นเป็นเหี้ย <laughs> ว้ายมันว่ะเหี้ยโคตรมันเลยท่านผู้ชมจริงอุ้ย ลิ้น ลิ้น ลิ้นเนี่ย เอาลิ้นมาทำไมไว้เล่นนะครับผมนะโอ้ซาแฮเอามายืนคอมนี่ดีกว่าผมว่ายิงกันนี่ดีกว่าจะได้ไปได้ทั่วไงท่านผู้ชมเนี่ยหมดละสร้างอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ วิดีโอบันโดสร้างได้กี่ตัว1 2 3ตัวนะ ดิโอบันโดได้แค่3ตัวนะท่านผู้ชมดีเจนรี่สร้างได้3ตัวถ้าเป็น epic จะสร้างได้4ตัวนะครับผมนะต่อไปกูเวล5แล้วกูออกแล้วนะครับผมกูพักละ <laughs> มันที่หายกูอัด36นาทีนี่ท่านผู้ชม นะครับผมนะผมขอเลย360ไลค์จะเป็นไปได้ไหมครับผมนะ I just wanna wish you the full in the first time a year สักครั้งให้เกิดเป็นโฮฮะ <laughs> เป็นไงล่ะ มาเป็นอะไรมาเป็นใครอ่ะลืมแล้วลืมชื่อกันแล้วอ่ะนะครับผมนะเป็นไปได้ไหมอ่ะที่ร้องเป็นไปได้ไหมอ่ะ เอาดีมาดิหุยตัวนี้จะหลุดว่ะจะแตกว่ะซาแฮกู กูจะแตกบิโอบันโดกูจะแตกว่ะเฮ้ยกูเจอไอ้นี่ว่ะกูเรโดครับผมนะไอ้กูเรโดอยู่ฝั่งนี้กูเรโดอยู่ฝั่งนี้เอาว่ะ เอาว่ะแม่งมาแล้วว่ะเลือด 8,000 ว่ะสวยซาแฮกูมาแล้วบังสแกน ซาแฮกูบังสกระบัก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  สกระบักสกระบักสกระบัก ได้แหละเฮ้ยโคตรดีเลยแมปห่าเลยว่ามันชิบหายเลยว่ากูชอบว่ะแต่ทุกครั้งที่ผมเล่นจบอ่ะท่านผู้ชมสังเกตดิผมจะอวยตลอดเลยว่าเล่นดีเขาไม่ได้จ้างเลยนะไม่ได้จ้าง <laughs> ไม่ได้จ่ายผมนะเว้ยท่านผู้ชมผมบอกก่อนนะครับแต่คือมันดีอ่ะของมันดีจริงพูดเลยว่า แม่งเพลินอ่ะเอามาลองเล่นดูได้ไม่เสียหลายไม่ต้องเติมก็ได้จริงๆนะเว้ยไม่ต้องเติมสักบาทก็ได้พูดตรงๆเลยแต่ผมลืมไปว่าผมอ่ะกดไปเรื่องของ400 Robux มาแล้วแม่งกดบูมี่มากูลืมเอามาใช้ ถ้าเอาบูมี่มาใช้กูจะเป็นไงวะอยากรู้คลิปหน้าไหมคลิปหน้าลอง test บูมี่กันไหม จะลิชี่หรือเปล่าอู้มีขั้น4มาแล้วโอเคเดี๋ยวมาลองใส่โค้ดกันดีกว่าว่าจะได้เป็นเรื่องของอะไรบ้างนะครับผมเอามาอันแรกครับผมนะนี่เลยอันเนี้ยคือเจ๊งอันเนี้ยคือ 7,000 เพชรอดละไม่ทันละแต่เนี้ย5,000 เพชรครับผมนะกับ25 โลโคตรเยอะครับผมซิงเบอร์เข้ามาอุ้ย5,000 เพชรกับ25 รีโลครับผมนะมาแล้วอันนี้คือเป็น500 เพชรนะครับผมนะกับ5รีโลโบงเข้ามาโอ้อันนี้เป็นเรื่อง500เพชรอีกครับผมนะสิงคโปร์อู้อันนี้เป็นเรื่องของ250เพชรนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่เป็นเรื่องของโค้ดฟรีไว้ นะครับผมนะด้านล่าง description นี้อุ้ย250เพชรนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องของ500เพชรนะครับผมอันนี้เป็นหนู15,000ได้เพชรฟรีอ่ะอู้20,000แล้วว่าเพชรฟรีช่วยได้กองโอ้ยและต่อไปเป็นเรื่องของ27,000ครับผมและโอ้โห27,000ก็ได้เป็นเรื่องของ Star Clip ด้วยนะ Star Clip ด้วยนะ item มาดู Star Clip เป็นไงวะ Star Clip โอ้นี่ไงไอ Super Stat Clip ก็ผมไม่ Star Clip ก็ผมแล้วก็ Stat Clip อีกอันหนึ่งเอาไว้ทำอะไรอ่ะ reroll stat clip อะไรสักอย่างอ่ะแบบเหมือนแบบเวลาเรากด reroll แล้วล็อกคลิปไว้อย่างงี้ใช่ไหมล็อก option ไว้อย่างเงี้ยเออเนาะประมาณนั้นนะอุ้ยผมได้บูมี่มาตอนแรกใช่ไหม ผมได้ตัวอะไรมาเออผมเอานี้ไปเหรอผมซื้อนี้ไปเหรออ๋อซื้อบูมี่ไปนี่ไงบูมี่ skin มาครับผมนะโอเคเดี๋ยวลองดูดิ บูมี่กูใส่ยังวะอย่าบอกว่าแม่งเป็น skin บูมี่เฉยๆนะกูจะร้องไห้ท่านผู้ชม เฮ้ยมันเป็นแค่ skin บูมี่เว้ยท่านผู้ชมจริงๆโคตรเจ๋งเลย มันโคตรเจ๋งเลยเว้ยท่านผู้ชมเว้ยเพราะอะไรวะแม่งเป็นแค่ skin บูมี่เว้ยท่านผู้ชมเว้ย เออเนี่ยแม่งไม่มีบูมี่สังเกตดิเห็นปะเป็นแค่ skin บูมี่เว้ยท่านผู้ชม เฮ้ยเขาท่าเขาทรงว่ะท่านผู้ชม เขาท่าเขาทรงว่ะเนี่ยอ่ะดูกด skin เนี่ยเห็นไหม ใช้ skin บูมี่อยู่ oh my god โคตรเท่เลยท่านผู้ชมเอาจริงเออเขาท่าว่ะ เออเขาทำ create ดีนะเออและสุดท้ายกับผมนะ3,500เพชรหมดแต่เชยชมปุ่มเข้ามาอู้30,000เพชรได้ฟรี30,000เพชรเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าดีกว่าโบลุจะได้วะคุณได้โบลุวะอ่ะผมบอกก่อนนะครับผมนะรอบหน้าผมจะมาบอกเรื่องของ tier list ความโหดของแต่ละตัวในแบบนี้ว่าจะเดือดแค่ไหนมันแค่ไหนผมบอกเลยคลิปนี้ผมขอ300ไลค์เอาแค่นี้พอไม่ต้องถึง360ถ้าใจดีรักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะเชฟป้าน่ารักไหมพี่เจอกันสวัสดีครับ